สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมหวนคืนสู่ต้าชิงกันอีกแล้วนะคะ ป่ะ ครั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้คลิปมันแบบ ยืดเยื้อนะ เราเข้าเนื้อเรื่องกันต่อเลยดีกว่านะคะ ตัดไปที่เนื้อเรื่องกันเลยนะ หลี่จิ้นอ๋อง เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออันอัน บริจาคสินทรัพย์ส่วนใหญ่ของตัวเอง สร้างเป็นมูลนิธิเพื่อการกุศลขึ้น ชาวบ้านตาดำๆที่ไม่มีเงินไปหาหมอมาขอความช่วยเหลือจากที่นี่ได้
อันอัน แบบนี้เจ้าพอใจแล้วหรือยัง
แต่ว่าพวกชาวบ้านที่น้าชายเคยรังแก พวกเขาจะเข้าใจไหม
ก็จริง ถึงตอนนี้จะปรับปรุงตัวแล้ว แต่ก็ยากที่จะทำให้พวกเขาเปลี่ยนความคิดได้ในเร็ววัน
เจ้าเคาะหัวตัวเองหนึ่งที คิดหาวิธีแก้ปัญหานี้ให้ได้
นึกออกแล้ว หลี่จิ้นอ๋อง ท่านก็จัดงานประมูลการกุศลสิ
อะไรคือประมูลการกุศล
ก็คือเอาสมบัติออกมาขายให้คนแข่งราคากัน เงินที่ได้มาก็นำไปบริจาค และยังสร้างชื่อเสียงด้วยนะ
เป็นความคิดที่ดี ข้าจะไปเตรียมการ
วันสองวันนี้กำลังยุ่งกับการจัดการเตรียมงานประมูล ไม่คิดเลยว่าจะเรียกความสนใจจากไทเฮาได้ พระองค์มองเจ้าด้วยสีหน้าไม่เป็นมิตรนัก ถามในเชิงตำหนิ
ช่วงนี้ ข้าส่งคนมาดูความเคลื่อนไหวเจ้า ไม่คิดเลยว่า ม้วนผ้าปักไปซานจะเหลือแค่ครึ่งเดียว
ไทเฮาทรงรู้ได้อย่างไร
ข้าไม่ได้แก่จนหลงลืมนะ ถ้าเจ้าไม่มีวิธีปกป้องมัน งั้นเจ้าจะรวบรวมมันทำไม
ไทเฮาเพคะ บรรพชนของข้าน้อยเป็นพ่อค้าของเก่าที่ชอบสะสมงานผ้าปัก ด้วยหวังว่าข้าเติบโตมาจะได้เห็นความงดงามของงานศิลป์พวกนี้ ไม่นึกเลยว่าจะลงเอยเช่นนี้
เรื่องที่เจ้าเป็นคนยุคปัจจุบัน ต่อให้อธิบายให้ไทเฮาฟัง ท่านก็คงไม่เชื่อ เพราะงั้นเจ้าก็เลยอธิบายจริงบ้างเท็จบ้าง เปรียบเปรยออกไป ก็คงไม่มีใครเชื่อนะ ใครบอก เฮ้ย เรามาจากปัจจุบันนะ นี่คืออดีตนะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดูจากตาเจ้าก็รู้จริงใจ ไม่เหมือนกำลังพูดโกหก สีหน้าเคร่งขรึมของไทเฮาดูผ่อนคลายลงบ้าง
เอาละ เรื่องมันผ่านไปแล้ว ข้าก็จะไม่สืบสาวเอาความ เอาม้วนผ้าปักไปซาน มาให้ข้าจัดการ
ไทเฮาไม่ได้เพคะ ความลับบนผ้าปักไปซานซับซ้อน ถ้าอยู่ห่างไกลก็ยากที่จะไขความลับของผ้าปักได้นะเพคะ
เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับบ้านเมือง ถ้าจะทำอีกครึ่งหนึ่งหายไปด้วยอีก หรือว่าเจ้าอยากจะให้สมบัติเหล่านั้นตกไปอยู่ในมือคนอื่น
ไทเฮา อันนี้ข้าไม่อาจรับรองได้ แต่ว่าตอนนี้สมบัติยังเป็นความลับอยู่ ต่อให้ไม่มีแผนที่ ช้าเร็วก็ต้องมีคนตามหาจนพบ แต่ผ้าปักไปซานเป็นเพียงเบาะแสในการค้นหาสมบัติก็เท่านั้น
ข้ารู้แล้ว ส่วนเรื่องผ้าปักไปซ่านอีกครึ่งหนึ่ง ข้าจะคิดวิธี เจ้าออกไปก่อนเถอะ ไว้ข้าจะพิจารณา
เจ้าออกมาจากที่พักของไทเฮา เช็ดเหงื่อที่หน้าผาก ถอนหายใจ โล่งอกที่ผ่านไปได้อีกเปราะหนึ่ง การเสด็จประพาสทางใต้ยังไม่สิ้นสุด พอดีฉุนเฟยและญาติฝ่ายแม่ของหลี่จิ้นอ๋องมีเรื่องจะคุยจึงมาหา เห็นเจ้าหน้าซีดจึงเป็นห่วง
ยายไทเฮาปีศาจทำอะไรเจ้าหรือเปล่า
<laughs> ปีศาจ ได้ยินคำเรียกของฉุนเฟย จากที่เครียดๆก็ผ่อนคลายลง
พระสนม พูดแบบนี้ไม่ดีนะเพคะ
ไม่เป็นไรหรอก เราอยู่กันแค่สองคนไม่ใช่หรือ เจ้าก็ไม่พูดออกไปอยู่แล้ว เจ้าอย่าเห็นว่านางปีศาจเฒ่านั้นหน้าตาใจดีไป นางไม่ใช่คนดีอะไรนัก ตอนนั้นตระกูลแม่ข้ามียศไม่สูง แต่บังเอิญว่าได้คุณงามความดีจากสงคราม จึงได้รับพระกรุณาเป็นที่โปรดปราน
เช่นนั้นท่านก็ควรจะไปตามน้ำสิ
ก็ใช่ แต่อยู่ในพระราชวังต้องห้ามบรรดาศักดิ์กับพื้นเพครอบครัวเป็นเรื่องที่ส่งเสริมกัน แม้ญาติฝ่ายแม่จะมีหน้ามีตา แต่สถานะชาวฮั่นอย่างข้าไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ถ้าไม่มีนางกำนัลอยู่ข้างกาย ฉุนเฟยก็มิใช่คนที่ต้องรอให้คนอื่นป้อนข้าวป้อนน้ำ คัดรินน้ำชาเองดูแลตัวเอง
เพื่อจะให้ข้าจำสถานะตัวเองได้ขึ้นใจ นางมีวิธีมากมาย ตอนนั้นข้าแทบจะเป็นเป้าหมายของใครๆในวังหลังเลยล่ะ
แต่ตำแหน่งนั้นก็สูง ทำไมต้องกลัว
ในวังหลัง การได้รับความรักความเอ็นดูจากฮ่องเต้สำคัญกว่าอะไรทั้งหมด ต่อให้มีตำแหน่งแค่ตาอิง ก็สามารถทำอะไรข้ามหัวข้าได้ ป้าปีศาจนั้นให้ความสำคัญกับลำดับสูงต่ำ แต่สูงต่ำของเขาคือความสูงต่ำในใจเขามิใช่ตามกฎเกณฑ์ที่เราเห็นเห็นกัน
เจ้าก็รู้ว่าไทเฮามีบทบาทที่ไม่ธรรมดา จากการที่ฉุนเฟยเจอมาก็สามารถอธิบายได้ว่า ขอเพียงแค่เจ้ามีชีวิตอยู่ภายใต้การควบคุมของไทเฮา ยังไงซะนางก็คงไม่ลงมือทำอะไรเจ้า
ตอนนี้ข้ากลายเป็นลอยไปตามกระแสลม จะการเกิดการตายหรืออำนาจล้วนแต่อยู่ใต้การควบคุมของคนอื่น
ไทเฮานี่อำนาจสูงแล้ว อืม
ไม่ต้องห่วง ตอนนี้เจ้าเป็นญาติฝ่ายแม่ของเปิ่นกงแล้ว นางไม่กล้าทำอะไรเจ้าหรอก
ก็เพราะเหตุนี้แหละข้าถึงกังวล เดิมทีข้ามันตัวคนเดียวไม่กลัวอะไรหรอก อย่างมากก็แค่ตาย แต่ตอนนี้ใช้สถานะญาติห่างๆตระกูลซู ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาข้ากลัวว่า
ข้ารู้ แต่เจ้าไม่เหมือนกัน ข้าเชื่อในตัวเจ้าถึงได้กล้าใช้ญาติฝ่ายแม่มาเป็นหมาก
เจ้ารู้สึกซาบซึ้งที่ฉุนเฟยเชื่อในตัวเจ้า นอกจากฟูฉาฮองเฮาที่เตือนเจ้าตั้งแต่ครั้งแรกที่เจ้ามาที่นี่ ฉุนเฟยเป็นคนที่สองที่เตือนเจ้า และยังเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเจ้าอีก เพราะงั้นเจ้าจึงยิ่งไม่อยากทำให้เขาซวยไปด้วย
พระสนม ฟังข้านะ หากว่ามีวันนั้นขึ้นมาจริงๆ จงละทิ้งข้า
จะว่าไปแล้วพูดถึงฟูฉาของเราก็ไม่น่าเลยนะคะทุกคน ท่านเป็นคนที่ดีกับเราคนแรก แต่ดันเสียไปซะก่อน ชุนเฟยมองเจ้ามองด้วยสายตาประหลาดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ถอนหายใจ
ได้สิ
ตะวันคล้อย ไทเฮานั่งพักผ่อนอยู่ที่เก้าอี้ราวกับว่าหลับไปสักพัก จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าเข้ามา ไทเฮานวดๆขมับลืมตาดูว่าใครมา
เจ้ามาได้ยังไง
เสด็จแม่ไม่อยากพบลูกใช่หรือไม่
เมื่อก่อนเจ้าไม่ได้มาบ่อยๆ เกรงว่าคงไม่ได้มาแค่ไถ่ถามข้าหรอก
ลูกเคารพเสด็จแม่
ไทเฮาได้ยินก็สีหน้าโกรธเล็กน้อย
หากเจ้าเคารพข้าก็คงไม่มาถามอีกเช่นนี้ ว่ามาเถอะ ครั้งนี้มาด้วยเรื่องอะไร
ลูกทราบดีว่าพระองค์เป็นห่วง แต่ว่าเรื่องของม้วนผ้าปักไปซาน หากเสด็จแม่ตั้งใจทำเพื่อบ้านเมืองจริงๆ ขอให้เสด็จแม่ฟังคำลูกสักหน่อย
เจ้ารู้มากน้อยแค่ไหน
ทั้งหมด ลูกก็ไม่ควรนิ่งเฉยเช่นนี้ ยังไงมันก็เกี่ยวข้องกับความสงบของบ้านเมือง
จู่ๆ ห้องกว้างก็เงียบสงัด ได้ยินเพียงเสียงพูดของฮ่องเต้
ชินเทียนเจียน พูดแบบนั้นจริงๆเหรอ
เขาคอยช่วยลูกมาตั้งแต่ขึ้นครองราชย์ ไม่เคยคำนวณผิด แม้แต่ครั้งเดียว
ได้ ข้ารับปากเจ้า จะไม่ไปยุ่งกับเรื่องของเฉินหวานจุนอีก แต่ว่า ยังมีอีกเรื่องที่ข้า จะต้องทำให้สำเร็จ
อยากรู้จังเลยว่า เอ้ย เมื่อกี้พูดว่าชื่ออะไรนะ นั่นแหละ ทำนายไว้ว่ายังไงอะกับตัวของฉันวันจริงที่เป็นร่างเรา อยากรู้มากทำไมต้องแบบ ข้ามไปด้วย <laughs> การเตรียมพร้อมจัดงานประมูลดำเนินมาจนถึงช่วงท้ายแล้ว ใครจะรู้ว่าไทเฮาจะเสด็จมาอีกครั้ง เจ้ารีบเปลี่ยนเสื้อรีบออกไปพบ ไม่เหมือนที่ผ่านมา ครั้งนี้อารมณ์ของไทเฮาดูเป็นมิตรมากขึ้น ดูท่าจะไม่ได้มาเพื่อติเตือน อะไรเจ้าอีก
ในเมื่อจะสืบหาความลับของผ้าปักไปซาน คนที่จะปกป้องเจ้านอกจากไอหลีกุลแล้ว ยังมีอีกคน
ไทเฮามองหลี่จงกวน หลี่จงกวนรับทราบ มองไปที่ทางเดินด้านหลัง
ออกมาเถอะ
ใคร เห็นคนเดินออกมา ผมสีเการัดที่คุ้นเคย ไหนจะดวงตากลมโตเดินมาที่หน้าเจ้า รอยยิ้มสดใสนั้นยังคงดึงดูดสายตา แต่ผ่านเรื่องราวมามากมาย ยิ่งยังมาเจอกันที่นี่อีก ไม่นึกย้อนไปถึงวันวานราวกับทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว
เป็นเจ้าเอง
ดีใจจังเลยนะ ที่ได้เจอกันอีกครั้ง
อลันดี
พวกเจ้ารู้จักกันแล้ว เช่นนั้นก็ง่ายหน่อย ต่อจากนี้เรื่องของผ้าปักไปซานจะมีอลันดีคอยช่วยเจ้า
ไทเฮาขอพระองค์พิจารณาอีกครั้ง อลันดีเขาเป็น
เจ้ายังไม่ทันพูดจบ ไทเฮาก็ขัดเจ้าก่อน ราวกับไม่ได้อยากให้เจ้าพูดต่อ
เรื่องนี้ข้ารู้ดี แต่ข้าจะใช้ใครก็แสดงว่าข้ามีความคิดของข้า เจ้าแค่ยอมรับก็พอแล้ว
ครั้งนี้เจ้ารู้ดีว่าไทเฮายัดเยียดอลันดีเพียงฝ่ายเดียวเช่นนี้มีเจตนาอื่น
อลันดีเป็นคนของดยุค เป้าหมายของทุกคนคือผ้าปักไปซาน สองคนนี้น่าจะเป็นศัตรูกันสิถึงจะถูก
การตัดสินใจของไทเฮาเจ้าไม่สามารถขัดขวางได้ สุดท้ายอลันดีก็ต้องทำงานกับเจ้าจนกระทั่งหาสมบัติจนเจอ เพียงแต่ว่า เกมซ้อนเกมแบบนี้ เจ้าเป็นเหมือนหมากตัวหนึ่งในมือคนเล่นก็เท่านั้น
เจ้ากับข้าก็ต่างทำอะไรไม่ได้ ตั้งใจร่วมมือกันก็แล้วกัน
พูดจบ อลันดีก็เดินออกไป แผ่นหลังเขายังคงเย็นชาเหมือนเคย เหมือนกับว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ไม่มีผลอะไรกับเขาทั้งนั้น งานในหอประชุมยิ่งใหญ่สวยหรู คนที่เดินไปมาล้วนแต่สวมชุดหรูหรา หลี่จิ้นอ๋องเชิญนักธุรกิจและข้าราชการบางส่วนมาร่วมงาน
งานประมูลการกุศลกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
เมื่อจบการประกาศจากมามา ทุกคนก็เข้าสู่ที่นั่งที่จัดเตรียมไว้
ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดี ในโถงไม่เพียงมีแต่ข้าราชการชั้นสูง ด้านนอกก็มีชาวบ้านเต็มไปหมด
ทำไมรู้สึกว่า บรรยากาศแบบนี้มันดูปลอมๆนะ
ช่างมันเถอะ ไม่ว่าจะแมวขาวหรือแมวดำ ถ้าจับหนูได้ก็ถือว่าเป็นแมวดี เช่นกัน ถ้าทำเพื่อประชาชน จะด้วยวิธีการใดก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
หลี่จิ้นอ๋องฟังเจ้าพูดจบเดินขึ้นเวทีไป ท่าทีที่เต็มยศดึงดูดสายตาทุกคน
ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงาน งานประมูลในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อที่จะสร้างมูลนิธิช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ ถ้าไม่มีเงินรักษาก็เข้ามาขอรับการช่วยเหลือได้ รายได้ทั้งหมดในครั้งนี้จะนำไปใช้เพื่อการดำเนินงานของมูลนิธิทั้งสิ้น
มีเสียงปรบมือกึกก้องจากด้านล่างเวที
พี่สาวนี่เก่งจริงๆ
แม้ว่าทำแบบนี้จะดูปลอมไปบ้าง และทุกคนก็ไม่ได้เชื่อเจ้าทั้งหมด แต่ว่าถ้าพยายามอีกหน่อย ยังไงทุกคนก็ต้องรับรู้ว่าเจ้าเปลี่ยนนิสัยแล้วจริงๆ
ขอบคุณนะ
ในงานประมูล คนรวยที่มีกำลังต่างก็เต็มที่กับงานนี้ ต่อให้เจตนาเพื่อสังคมจะจริงบ้างเท็จบ้าง แต่เพื่อชื่อเสียงที่ดีต่างก็แข่งขันกันสุดกำลัง เพียงแต่ไม่คิดเลยว่าเมื่อโต๊ะเครื่องแป้งถูกประมูลในราคาหนึ่งพันชั่ง ผู้คนต่างแตกตื่นฮือฮาไปตามๆกัน
เจ้านั่นโง่หรือเปล่าเนี่ย โต๊ะกากๆแบบนี้ ต่อให้ดูประณีตกว่านี้ก็ไม่ใช่ราคานี้แน่นอน
<laughs> อาจจะเป็นพวกเศรษฐีใหม่อยากให้คนสนใจ
ด้านล่างมีเสียงกระซิบกระซาบพูดถึงในทางที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง เพราะว่าสุดท้ายแล้วงานแกะสลักธรรมดาธรรมดากลับประมูลได้ราคาแพงที่สุด เมื่อจบงานคนรวยจะถูกเชิญไปที่หลังเวที
ขอบใจท่านมาก วันหน้าชาวบ้านที่รับการช่วยเหลือจากมูลนิธิจะต้องซาบซึ้งในบุญคุณของท่านเป็นแน่ <laughs> หลี่จุนอ๋องเกรงใจเกินไปแล้ว แต่ข้าน้อยมีเรื่องสงสัย หากท่านไม่ถือสาจะขอถามได้หรือไม่ ได้สิ เปิ่นหวังตอบได้จะตอบเจ้า อ๋อโต๊ะเครื่องแป้งนี้เป็นชุดไม้แกะสลักปีเสีย ไม่ทราบว่าไม้แกะสลักอยู่ที่บ้านของท่านอ๋องหรือไม่ ข้าน้อยอยากซื้อไว้ด้วยเลย
เจ้าแอบได้ยินคำขออยู่ข้างๆ ดูท่าว่าพ่อค้าคนนี้จะอยากได้โต๊ะเครื่องแป้ง ไม่ได้สนใจเรื่องทำความดีอะไร
น่าเสียดาย ข้าก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน โต๊ะนี้ได้มายังไงข้าเองก็ลืมไปแล้ว
พ่อค้าได้ยินดังนั้น เหมือนว่ากำลังคิดอะไร สุดท้ายก็ไม่กล่าวว่า
อ่า งั้นก็คงจะไม่มีวาสนาแล้ว ไม้แกะสลักปีเสียนี้เป็นวัตถุโบราณจากรัชศักราชต้าอิงหมิงฮั่น
ต้าอิงหมิงฮั่น ก็คือหนูเอ๋อฮาชื่อไม่ใช่เหรอ ตอนที่แหกด่านมาไม่ได้พกสมบัติอะไรมานี่ ยกเว้นว่าวัตถุโบราณนี้เป็นกลุ่มเดียวกับสมบัติที่ซ่อนอยู่
เจ้าพบว่าเรื่องนี้สำคัญจึงรีบสอบถาม
ท่านแน่ใจหรือว่านี่เป็นวัตถุโบราณจากสมัยต้าอิงหมิงฮั่นจริงๆ
เอ้อไม่ผิดแน่ เพราะว่าในบันทึกของมีค่าของบรรพบุรุษของข้ามีบันทึกถึงมัน ว่ากันว่าด้านใน มีสิ่งที่เจ้าของอยากจะบอกต่อสู่คนรุ่นหลัง เฮ้ยอยากจะได้เห็นมันเร็วๆ แต่เสียดายจนตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าตาของมันเลย
พ่อค้าถอนหายใจอีกครั้ง หลังจากที่ให้คนขนโต๊ะเครื่องแป้งไปส่ง ก็จากไปอย่างผิดหวัง เหลือไว้เพียงเจ้าที่กำลังครุ่นคิด เจ้าของที่เขาพูดถึงต้องไม่ใช่หนูเอ๋อฮาซื่อแน่ ถ้าเกิดเจ้าของคนนั้นเป็นคนที่รู้ที่ซ่อนสมบัติอย่างน่าลา งั้นคำบอกเล่าบนโต๊ะเครื่องแป้งจะต้องเป็นข้อมูลที่น่าราทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังเป็นแน่ เพียงแต่ทำไมจู่ๆข้อมูลเหล่านี้ถึงปรากฏออกมา อีกทั้ง ทำไม น่าลาถึงทิ้งโต๊ะเครื่องแป้งไว้ในหมู่ประชาชน
ตอนนี้ ต่อให้ข้ามีสิบหัวสมองก็คิดไม่ออก ค่อยๆดูไปแล้วกัน
หลังจากเสร็จสิ้นงานประมูล เดิมทีเรื่องวัตถุโบราณทำเจ้าคิดไม่ตก พอเจ้าเห็นหน้าอลันดีในสมองเหมือนผูกกันเป็นปมไหมผูกเป็นก้อน อลันดีคนนี้ตั้งแต่ที่ไทเฮาจัดแจงมาให้อยู่ทางนี้ เดี๋ยวนี้ก็หาไม่เจอเดี๋ยวก็โผล่มา มามาหายหาย จนเจ้าหน่ายใจ
ต่อให้เจ้าไม่อยากเจอข้าก็ตาม แต่ว่าตอนนี้ร่วมมือกันแล้ว ก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้
แต่เจ้าเป็นคนของดยุค ไทเฮาทำอย่างนี้ชักศึกเข้าบ้านชัดๆ
ทั้งเจ้าและข้าน่ะก็เป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่งเท่านั้น เจ้าถามพวกนี้ไปจะมีประโยชน์อะไร หรือว่า
อรันดีค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ โน้มตัวลงมามองเจ้า จับที่ผมข้างแก้มของเจ้าไปทัดหู
ที่จริงแล้วเจ้าเป็นห่วงข้า
อย่าคิดไปเองให้มันมากนัก
เจ้าปัดมือเขาออก ถอยไปข้างหลังสองสามก้าว อรันดีกลับมาหาเจ้าที่นี่ต้องมีเจตนาอื่นแน่ๆ มีคนที่ในใจคิดต่างๆนานาแบบนี้อยู่ข้างกายทำให้เจ้าเป็นทุกข์จริงๆ ตอนนี้เจ้าไม่อยากจะเจอเขาจริงๆ จึงตัดสินใจกลับห้องไปพักผ่อน แต่อรันดีเดินเข้ามาข้างหน้าอย่างมั่นใจ
จะกลับไปเร็วขนาดนี้หรือว่าไม่อยากรู้เรื่องวัตถุโบราณต้าหมิงอิงฮั่นล่ะ
ทำไมเจ้ารู้
อรันดีเคร่งขรึมขึ้นมา มองไปรอบๆ พูดเสียงเบาลง
นี่เจ้าคงไม่ได้คิดว่าข้าแค่ถูกสั่งมาให้อยู่ติดตามเจ้าหรอกใช่ไหม
อรันดีจงใจบอกให้เจ้ารู้ รอบกายนอกจากเขาแล้วยังมีสายสืบคนอื่นอีก เขาถูกสั่งให้มาอยู่กับเจ้าอย่างเปิดเผย ก็เพียงแค่เบี่ยงเบนความสนใจเท่านั้น คนที่ลงมือจริงๆ อาจเป็นคนอื่น
เจ้าจะใช้ประโยชน์จากข้าก็ได้ ยังไงซะข้าก็จัดการเรื่องราวได้มากกว่าเจ้า รู้เรื่องมากกว่าเจ้า กระทั่งรู้เรื่องที่เจ้ายังไม่รู้ เป้าหมายของเราก็เหมือนกัน ส่วนใครจะชนะนั้นก็เป็นเรื่องในอนาคต
อรันดีพูดถูก ถ้าเทียบกับพวกที่แอบซ่อนอยู่แล้ว สองคนจริงใจช่วยเหลือกันดีกว่า ส่วนวันข้างหน้าใครจะได้ไปจนถึงจุดสิ้นสุดต่างก็ไม่มีใครได้รู้ แต่ถ้าตัวคนเดียวยังไงก็จัดการต่อไปไม่ได้
ตกลง ข้าเชื่อเจ้า ถ้างั้น
อรันดีหยิบกระดาษออกมาจากแขนเสื้อส่งให้เจ้าอย่างมั่นใจ
สถานที่อยู่ที่นี่ละ
ฮะ อยู่ที่ไหน บอกว่าอยู่ที่นี่แหละ อืม อรันดีบอกมา <laughs> เอาละทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะ แบบเผื่อไม่มีเกมเล่นแล้วเราจะได้แบบไปดูเกมนี้รอนะคะ เพราะเกมนี้มันต้องใช้เวลาในการเล่นนะ เพราะเราสองเดือนที่ไปที่ไม่ได้อัดเนี่ยก็ไม่ได้เล่นเหมือนกัน โอเค ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ